แกะพัสดุ แน่นอนทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร แต่เราจะแกะกล่อง ณ บัดนี้ ทักษะการกรีดกล่องนี่ แทบจะเป็นศูนย์ ยังไงก็ตามการใช้คัตเตอร์ความลึกขนาดนี้ก็ต้องรับความเสี่ยงเอา ว่าเราจะแกะ เอ้ย ว่าเราจะกรีดไปโดนสินค้า เพราะฉะนั้นขอให้ระวัง ใช้ได้นะ แต่ว่าอย่าลึก นะฮะ เรียบร้อย และนี่คือ ซูม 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 ไม่ใช่ <laughs> อันนั้นมันคนละซูมนะ นี่คือซูม นะครับ และนี่คือ micro SD card 32 กิก เขาแถมมาให้ด้วย โอเค ตัวกล่องก็ตามนี้นะ ไม่มีอะไรนะครับ ยอดเยี่ยมเลย มา เดี๋ยวเรามาดูเลยแล้วกันว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้าง เชื่อว่าท่านที่จะซื้อก็น่าจะหาข้อมูลมาแล้วแหละนะ แต่เราจะแกะให้ดู SanDisk Ultra 32 กิก ที่แถมมา ผมต้องทำต่ำๆหน่อยนะ เพราะว่ากล้องมัน เลนส์มันใกล้ซะเหลือเกิน และข้าพเจ้ากำลังจะแกะสลักเจ้านี่ ค่อนข้างจะแข็งแรงนะ นี่ กล่องถือว่าแข็งแรงดีนะครับ และตรงนี้ก็มีรูด้วย ให้ดึง นี่ ดึงออกมา ตามที่มันทำไว้ให้ กล่องเปล่าแล้ว ไม่มีอะไร อ่ะ กว้างๆหน่อยแล้วกัน แม่ กล้องผมขามันไม่สูงพอ แล้วก็เปิดออกมาปั๊บ มีคู่มือนะครับ แทบจะทุกภาษาเลยใช่ไหมเนี่ย ก็เอาเป็นว่าน่าจะเป็นคู่มือแหละ ข้างในก็ เฮ้ย ทำมาดีว่ะ เล็กแค่นี้เหรอ <laughs> นึกว่าจะใหญ่นะ เล็กๆเอง อยู่ในถุงผ้า ซ้ำนี่ละนะ นี่ แล้วก็มีถ่านแถมมาให้เป็นMaxwell นี่ ตรงนี้นะ นะครับ ไม่รู้ว่าที่ถ่ายเมื่อสักครู่นี้ ตรงกลางจอหรือเปล่า นี่อ่ะ โฟกัสไหมกล้อง ซูมเล็กๆนะครับ แต่คุณภาพไม่เล็ก โอเค แกะกล่องเปิดผนึกวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะ ขอขอบคุณมากไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย